วัสดีค่ะ วันนี้วิทยาศาสตร์ป.2 นะ เราเรียนถึงหน่วยที่ 3 เรื่องชีวิตของพืชนะคะ เราเรียนครั้งที่แล้วเนี่ย เราทำใบงานไปพูดถึงว่าส่วนประกอบของพืชดอก เราพูดถึงเซลล์สืบพันธุ์ไปก็คือเกสรเพศผู้กับเพศเมียใช่ไหมคะ ใครที่ ไม่ทันนะคะ กลับไปย้อนดูใน YouTube ของคุณครูได้นะคะ ที่เปิดมันก็จะมีลิงก์ คลิปเก่าๆนะคะ ที่ถ่ายไปแล้ว เด็กๆไปย้อนดูเพิ่มเติมได้นะคะ ทีนี้ในหนังสือหน้า 69 เนี่ย ครั้งที่แล้วที่เราพูดไปก็คือว่า เกสรเพศผู้เกสรเพศเมียกลีบดอกกลีบเลี้ยงเป็นส่วนประกอบหลักของพืชดอก เฉพาะพืชดอกนะลูก พืชที่มีดอกนะคะ พูดง่ายๆก็เป็นดอกไม้นะคะ กลุ่มพืชที่เป็นดอกไม้ พืชที่มีผลได้ไหมคะดอกมะม่วงได้ มะเขือได้นะคะ อันนี้เป็นพืชมีดอก แต่ว่ากลุ่มของไม้ผลเนี่ย เวลาผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บ สืบพันธุ์เสร็จปุ๊บ เกิดการปฏิสนธิแล้วเนี่ย ดอกเขาก็จะร่วงหล่น กลีบดอกร่วงหล่นตัวนี้นะคะ ตัวกลีบดอก ตัวนี้จะร่วงหล่นออกไป แล้วก็กลายเป็นผล แต่ในกลุ่มของดอกไม้เนี่ย เวลาที่ปฏิสนธิหรือสืบพันธุ์เสร็จแล้ว ผสมเกสรระหว่างเพศผู้กับเพศเมียแล้ว ตัวกลีบดอกจะร่วงหล่นไป แล้วตัว รังไข่ของเกสรเพศเมียนะคะ ตัวนี้ตัวรังไข่ตัวที่อยู่ตรงนี้ข้างในนี้นะคะ เขาก็จะ สร้างเซลล์สืบพันธุ์ขึ้นมา แล้วก็เราก็เอาดอกที่เหี่ยวเนี่ยไปเพาะนะคะ มาดูสรุปช้าสำคัญว่าส่วนประกอบของพืชดอกจะมีเกสรเพศเมีย เป็นส่วนที่อยู่ชั้นในสุดทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์อยู่ตรงนี้นะคะ มีกลีบดอก กลีบดอกก็คือส่วนที่มีลักษณะที่ใหญ่ บางดอกจะมีกลิ่นหอมอย่างเช่นดอกมะลิมีกลิ่นหอมแต่ ดอกเขาไม่มีสีสัน ดอกมะลิมีสีขาวแต่ใช้กลิ่นที่หอมในการดึงดูดและล่อแมลงเพื่อช่วยในการผสมพันธุ์นะคะ มีดอกที่มี กลีบดอกสีสันสวยงามเช่นครั้งที่แล้วที่เราดูไหมลูกจะมีดอกขนาดใหญ่เห็นไหมคะ ที่บอกไปครั้งที่แล้วมีดอกขนาดเล็ก มีดอกที่มีกลิ่นหอมเนี่ย แล้วแต่ดอกไม้เนี่ยเขาจะมีตั้งวิวัฒนาการการเกิดของเขาเนี่ยเพื่อช่วยในการล่อแมลง เพื่อช่วยในการผสมพันธุ์ ดังนั้นก็จะมีลักษณะเฉพาะเด่นๆ ดอกทานตะวันต้องมีสีเหลืองอย่างเงี้ย เพื่อดึงดูดสายตาของแมลงให้เข้ามานะคะ กลีบดอกอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ มีสีแดงสด ตัวนี้เป็นดอกชบานะคะ ตัวนี้จะช่วยในการล่อแมลง เพื่อช่วยในการผสมพันธุ์ หน้าที่ของกลีบดอก มีหน้าที่หลักๆ กลีบดอกมีหน้าที่หลักๆเลย คือล่อแมลง ล่อแมลงนะคะ เพื่อช่วยในการสืบพันธุ์แมลง แล้วถามว่าแมลงจะ มายังไง แมลงพวกนี้นะคะอย่างเช่น ผึ้ง ผึ้งก็จะบินมาปุ๊บ เขาก็จะมาเกาะ บริเวณตรงนี้เรียกว่าอับละอองเรนูนะคะละอองก็คือฝุ่นเล็กๆเป็นละอองเล็กๆจะเป็นปุยเล็กๆเวลาหนูไปแตะ โดนเกสรเพศผู้ พวกละอองพวกนี้จะติดมาตามมือเราเป็นผงเล็กๆบางคนถ้าแพ้ เกสรดอกไม้เคยได้ยินไหมลูกแพ้เกสรดอกไม้ก็คือแพ้ตัวละอองเนี่ยที่เข้าไปในจมูกได้นะคะ ผึ้งพวกนี้ก็จะบินมาเกาะ เกาะปุ๊บขาเนี่ยของผึ้งเนี่ย ก็จะเกาะเอาพวกละอองเรนู ทีนี้ถ้าบางดอกที่มีเกสรเพศผู้อย่างเดียวผึ้งก็จะบินไปตอมดอกใหม่ ตัวละอองที่ติดอยู่ที่ขาผึ้งก็จะตามไปด้วย สมมติมีดอกใหม่อันนี้เป็นเกสรเพศเมีย ผึ้งบินมาตอมบินจากดอกนี้มาเกาะปุ๊บ ตัวละอองเรนูก็จะเกาะบริเวณปลายยอดเกสรตัวเมียทำให้เกิดการงอกหลอดลงมาแล้วก็เกิดการปฏิสนธินะคะนี่ก็จะเป็นกระบวนการสมบูรณ์ในการเกิดวัฏจักรชีวิตของดอกนะ ตัวนี้ก็คือที่ครูพูดไปเมื่อกี้ที่ถ้า ผึ้งบินมาตอมตัวนี้เป็นยอดของเกสรตัวเมียนะคะจะมีขนาดใหญ่ตัวนี้จะมีเมือกใสๆอยู่ใช้ในการยึดเกาะกับตัวละอองนะคะไม่งั้นมันจะไม่เกิดการผสมพันธุ์นะ แล้วก็มีกลีบเลี้ยงสองตัวนี้เกสรเพศผู้ กับเกสรเพศเมียเนี่ยเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของดอกไม้นะคะแล้วก็มีกลีบเลี้ยง กลีบเลี้ยงเนี้ยเราจะเห็นชัดเจนตอนที่ ดอกเนี้ยยังไม่บานนะคะจะเป็นดอกตูมจะเห็น ใบสีเขียวๆนี่หุ้มไว้พอดอกเริ่มบานออกนะคะตัวนี้ก็จะ ค่อยๆหมดมันจะหมดหน้าที่นะคะก็คือจะค่อยๆหลุดไปบางดอกก็จะยังคงอยู่อย่างนี้นะคะจนกระบวนการ หลุดออกไปจากการปฏิสนธิไปแล้วนะคะ ทีนี้ เมื่อคุณครูพูดจบไปเมื่อกี้ เรามาทบทวนความเข้าใจกันเลยโดยการทำจากใบงานจริงเลยนะคะ นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพืชดอก ครั้งที่แล้วเราทำไปแล้วแต่ว่าเป็นส่วนประกอบที่พูดถึงเกสรเป็นหลัก ใบนี้เหมือนกันจะเป็นถึงการพูดถึงการสืบพันธุ์ของเพศดอกต่อเนื่องจาก ใบงานที่แล้วนะคะ ใครยังจำได้บ้างตัวแรก ชี้ขึ้นมาคุณครูบอกแล้วว่าส่วนที่มีลักษณะใหญ่ตรงกลางอันนี้เป็นดอกชบานะคะในตรงกลางที่สุดเราเรียกว่าเกสรเพศเมีย เกสรเพศเมีย นะคะ เกสรเพศเมีย บางคนที่ยังไม่ส่งให้ดูนะคะว่าตัวเองตอบถูกไหมนะคะให้ดูคำตอบของตัวเอง ตัวนี้ กระเป๋อเล็กๆตัวนี้เราจะเรียกว่าเกสรเพศผู้ก็ได้แต่ว่า เกสรเพศผู้เนี่ยเขามีอยู่แล้วแต่จริงๆชื่อตัวนี้ก็คือเรียกว่าอับเรนู
ซึ่งเป็นส่วนเสริม
คำว่าอับเรนูมันจะเปรียบเทียบเหมือนผ้าอบหรือเหมือน โถเล็กๆนะคะ แม้มันจะเป็นลักษณะกระเป๋อเล็กๆนะลูกข้างในเนี้ยจะบรรจุตัวละอองเล็กๆตัวนี้นะคะสีเหลืองๆเล็กๆนี่เราเรียกว่าละอองเรนู ตัวนี้เป็นตัว
สำหรับ
ที่
เรือนี้
ไปผสมกับ
ยูโร
เกสรเพศเมียนะคะตัวนี้จะปลิวไปตกถ้าเป็นดอกชบา เขาไม่จำเป็นที่ต้องอาศัยแมลงด้วยซ้ำแค่มีลมตัวละอองเรนูก็จะปลิวมาตก แล้วก็เกิดการปฏิสนธิได้โดยการงอกหลอดลงมาอย่างนี้นะคะตัวละอองเรนูตัวนี้ เป็นก้านชู อับเรนูนะคะ
สไลเดอร์
รวมกันทั้ง3อย่างนี้เรียกว่าเกสรเพศผู้
เป็นช่วง
นะคะ
ที่รับความ
ตัวนี้ถ้าไม่เรียกว่ายอดไม่เรียกว่าเกสรเพศเมียก็คือยอดเกสรเพศเมียนั่นแหละลูก
ผู้ที่ต้องการความ
เติมคำว่ายอดก็ได้มันอยู่ข้างบนนะคะ ตัวนี้ก็คือรังไข่
อย่างเช่น สำหรับบางวันคุณสามารถ
ชึบ เห็นไหมลูกเขาชี้ตรงนี้ตรงนี้นะคะ
ที่ สร้าง
ก็เรียกว่ารังไข่ก็คือส่วนนี้ทั้งหมดเลยนี่เรียกว่ารังไข่นะ
การฉุกเฉิน
ตัวนี้
เฝ้าระวัง
ตัวนี้ สองตัวเนี้ยมันจะมีเซลล์ไข่กับออวุ้นข้างในเรียกว่าออวุ้น
และความเข้าใจ ขณะเกิดคลื่นสูง
ออวุ้นเนี่ย จะพัฒนากลายไปเป็นเมล็ดอยู่ข้างใน นะคะรังไข่ จะเปลี่ยนไปเป็นผลอันนี้จะพูดถึงในเรื่องของไม้ผลหรือผลไม้นะคะจำไว้ว่าออวุ้นอยู่ข้างใน รังไข่คือตัวที่หุ้มอยู่เวลาหนูกินลำไย มันจะมีเปลือกมีเมล็ดใช่ไหมคะ
และสเปนมีกันอยู่รวม
แล้วก็มีเนื้ออยู่ข้างในเปลือกข้างนอกก็คือรังไข่ของดอก
มาพักผ่อน
ลำไย ตัวข้างในก็คือออวุ้นก็คือเมล็ดนั่นเองวิธีสังเกตก็คือออวุ้นอยู่ข้างในลูกรังไข่คือผิวข้างนอกนะคะสุดท้ายตัวนี้ก็คือเซลล์ไข่
3,700,000 คน
เซลล์ไข่นี่แหละเป็นตัวสำคัญเวลาที่ ละอองเรนูปลิวมาตกบนยอดเกสรตัวเมีย กระบวนการผ่านไปตัว
สถิติของสเปน
ละอองเรนูจะค่อยๆแทงหลอดลงมา
เริ่มจาก
เข้าสู่
ด้านการเดิน
เซลล์ไข่แล้วเกิดการปฏิสนธิกระบวนการที่3ถึงจะเรียก
ท่องเที่ยว
ว่าการปฏิสนธินะคะเดี๋ยวจะสอนในชั่วโมงต่อไปนะ มาดูข้อ1ข้อ1เขาบอกว่าส่วนประกอบของดอกที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศคืออะไรบ้างคะมี2ข้อนี่ไงคะ1กับ2 คือเกสร เพศ เมีย กับ เกสร เพศ ผู้ นะคะ ทีนี้ข้อ 2 ภายในดอกจะสร้างเซลล์สืบพันธุ์โดย เกสรเพศผู้สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศ อะไรลูก เกสรเพศผู้ ก็ต้องสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศอะไรคะ ต้องสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้สิคะ สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ หรือ สร้าง ละออง เรนู เก็บไว้ในไหนตัวละอองเรนูเป็นฝนละอองเล็กๆจะเก็บไว้ในตัวกลมๆนี้เราเรียกว่า อับ เรนูนะคะ เกสรเพศผู้จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะหรือสร้างละอองเรนูเก็บไว้ในอับเรนูเหมือนเวลาหนูซื้อลูกอมมาละอองเรนูก็เหมือนเม็ดลูกอมนะคะหนูกลัวมันจะเสียหนูก็ต้องเก็บไว้ใน กล่องเล็กๆเหมือนลักษณะกระเป๋อเล็กๆเนี่ยละอองเรนูที่เป็นฝุ่นเล็กๆก็จะต้องเก็บอย่างนี้พอถึงช่วง แก่จัดก็จะปล่อยละอองออกมา เกสรเพศเมียจะมีอะไรลูก มีนี่ตัวนี้เลยตัวกระเปาะใหญ่ๆเมื่อกี้คุณครูบอกมันเรียกว่ารังไข่ นะคะมีรังไข่และภายในรังไข่มี อะไรลูก มีเซลล์ไข่นี่นะคะตัวนี้จะมีเซลล์ไข่ เซลล์ไข่ที่ทำหน้าที่ เก็บเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย หรือ ออวุลนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูใบงานสุดท้ายของครั้งที่แล้วนะใบงานสุดท้ายของครั้งที่แล้วเนี่ยอันนี้จะไม่ยากอันนี้จะพูดถึงส่วนประกอบโครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ มาดู อันนี้เป็นใบสุดท้ายของครั้งที่แล้วนะ ทีนี้เราก็จะพูดถึงว่าโครงสร้างภายนอกของพืชด้านซ้ายมือตัวนี้คือพืชใบเลี้ยงคู่ ตัวนี้คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยวอันนี้คุณครูยังไม่สอนเดี๋ยวชั่วโมงหน้าจะสอนนะคะแล้วก็จะให้จดตามนะ เรามาดูส่วนประกอบภายนอกก่อนง่ายๆเลยอันแรกตัวนี้ก็คือผล นะคะอันนี้ชี้ไปที่ดอก โครงสร้างภายนอกที่เราเรียนไปแล้วนะก็จะมีผลมีดอก มีใบอันนี้ใบ อันนี้ลำต้น แล้วก็อันนี้ราก นะคะ ผลและเมล็ด ดอกใบลำต้นและราก นี่คือส่วนประกอบภายนอกของพืชที่สังเกตได้ อันเนี้ยเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ เดี๋ยวครั้งหน้าจะอธิบายให้ฟังนะคะ ส่วนนี้โครงสร้างภายนอกของพืชที่เป็นพืชใบเลี้ยงนี่คือต้น อันนี้คือมะเขือเทศ อันนี้คือข้าวโพด อันนี้คือดอก นะคะ บนยอดสุด อันนี้คือผลนี่ค่ะ ฝักข้าวโพด นี่คือผล อันนี้คือใบ อันนี้คือลำต้น แล้วก็อันนี้คือราก สังเกตลักษณะความเหมือน จะมีส่วนประกอบภายนอกที่เหมือนกัน แต่วิธีการจำแนกพืชนะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้แบ่งพืชออกเป็นกลุ่มของพืชใบเลี้ยงคู่กับใบเลี้ยงเดี่ยว มีลักษณะการเกิดวัฏจักรชีวิตนี้แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าจะเล่าให้ฟังนะคะ ส่วนข้อสุดท้าย อันนี้เป็นต้นอะไรคะ วัฏจักรชีวิตของต้นอะไร เกิดตั้งแต่เป็นดอก ดอกผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บกลายเป็นผล ผลแล้วก็นี่คือเมล็ด เมล็ดเอาไปเพาะก็จะกลายเป็นต้นนะคะ อันนี้คือต้นแอปเปิล แอปเปิล แอปเปิล เป็นอันเสร็จของใบงานทั้งหมดของครั้งที่2ที่เราได้นะคะ ส่วนใบงานครั้งที่3เนี่ยเราจะเริ่มทำพร้อมกัน นะคะ ทีนี้ ใบงานที่3เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเนื้อหาคุณครูให้ไปไม่เยอะ อันนั้นคือ1เดือน เพราะเราจะมีการเรียนเนื้อหาโดยให้เด็กๆเนี่ยเขียนเนื้อหาลงไปในสมุดนะคะ จะเริ่มอาทิตย์หน้านะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ